นางสนองพระโอษฐ์และนางพระกำนัล หม่อมราชวงศ์พันธุ์ทิพย์ บริพัตร นางสนองพระโอษฐ์ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี หม่อมราชวงศ์พันธุ์ทิพย์ บริพัตร เป็นหม่อมในพระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิต และเป็นนางสนองพระโอษฐ์ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี หม่อมราชวงศ์พันธุ์ทิพย์ บริพัตร ราชสกุลเดิมเทวกุล เป็นธิดาองค์ใหญ่ใน พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นเทววงศ์วโรทัย กับหม่อมเพี้ยน เทวกุล ณ อยุธยา และเป็นพี่สาวของหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์ เทวกุล อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินี และโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ หม่อมราชวงศ์พันธุ์ทิพย์ สมรสกับพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิต โดยพระองค์เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิจุมภฏพันธุ์ทิพย์ เจ้าของวังสวนผักกาดและวังตะไคร้ มีธิดาองค์เดียวคือ หม่อมเจ้ามาริศรีสุขุมพันธุ์ บริพัตร หม่อมราชวงศ์พันธุ์ทิพย์ บริพัตร ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ในปี พ.ศ. 2493 และเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎ ในปี พ.ศ. 2514 หม่อมราชวงศ์พันธุ์ทิพย์ บริพัตร ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2530 สิริรวมอายุได้ 78 ปี